สวัสดีค่ะ ติว NT ภาษาไทยกับคุณครูโอกันนะคะ เราจะใช้แบบทดสอบความสามารถด้านภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เราใช้สอบจริงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วิธีการนะคะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอข้อสอบให้เข้าใจ แล้วจดข้อสอบลงในสมุดเตรียมสมุดมาหนึ่งเล่มนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนำไปส่งคุณครูประจำชั้นที่โรงเรียนในวันจันทร์นะคะ ไปต่อกันค่ะ วันนี้คุณครูโอก็รับผิดชอบในข้อที่หนึ่ง เรามาอ่านข้อสอบข้อที่หนึ่งกันนะคะเพชรเป็นแก้วที่แข็งที่สุดและมีน้ำแวววาวมากกว่าพลอยอื่นๆ มักนำมาใช้ทำเครื่องประดับ อีกครั้งนะคะ เพชรเป็นแก้วที่แข็งที่สุดและมีน้ำแวววาวมากกว่าพลอยอื่นๆ มักนำมาใช้ทำเครื่องประดับ เรามาดูข้อคำถามนะคะ ข้อใดอ่านออกเสียงคำที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง เด็กๆก็กลับไปดูข้อความที่เราอ่าน เขาขีดเส้นใต้คำว่าเพชรใช่ไหมคะ เราไปดูซิคำนี้เขียนด้วยสระเอพอพานชาวช้างรอเรือ จะอ่านว่าอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่งเพชะระ อีกครั้งนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งเพชะระ ต่อไปค่ะ ตัวเลือกที่สองเพชร เพชร ต่อไปค่ะ ตัวเลือกที่สามเพชร เพชร ตัวเลือกสุดท้าย ตัวเลือกที่สี่ค่ะ พระเชน พระเชน เด็กๆลองเลือกดูนะคะว่ามันควรจะตอบข้อใดจึงจะถูกต้อง หนึ่งข้อมีสามคะแนนนะคะอ่าเราไปดูเฉลยกันค่ะ ดูซิเด็กๆตอบได้ไหมเป็นยังไงคะ เลือกถูกไหมคะ ตอบข้อที่สาม ซึ่ง เพชร เราจะอ่านว่าพอเอะดอเพชร ประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นคือพอพาน สระเอะ ตัวสะกดในคำศัพท์คือชอช้างกับรอเรือ ซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด เดี๋ยวรายละเอียดเราจะเรียนเพิ่มต่อไปในลำดับถัดไปนะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้อที่หนึ่งถูกไหมเอ่ย อ่า ไปต่อค่ะเด็กๆ ไปข้อที่สอง วิชาภาษาไทยก็จะเน้นการอ่าน อ่า อ่านเป็นหลักเลยนะคะ อ่า เรามาดูการอ่านบทร้อยกองแล้วตอบคำถามข้อที่สอง อ่า เด็กๆเรามาดูบทร้อยกองในข้อนี้กัน เริ่มนะคะ ยามเย็นวันนี้ มากมีขนม เราต่างชื่นชม นิยมของไทย ทองหยิบฝอยทอง ลอดช่องชื่นใจ บัวลอยใส่ไส้ เชิญให้ลิ้มลอง อีกครั้งนะคะเด็กๆ เรามาอ่านบทร้อยกรองกันอีกครั้งหนึ่ง ยามเย็นวันนี้ มากมีขนม เราต่างชื่นชม นิยมของไทย ทองหยิบฝอยทอง ลอดช่องชื่นใจ บัวลอยใส่ไส้ เชิญให้ลิ้มลอง เป็นชื่อขนมนะคะ เป็นชื่อขนม ขนมอะไรบ้างคะเด็กๆ ทองหยิบ ฝอยทอง ลอดช่อง บัวลอย และสุดท้าย ใส่ไส้ อ่า ชื่อขนมนะคะ แต่เราไปดูคำถามกันดีกว่า ข้อสอง จากบทร้อยกอง คำที่ขีดเส้นใต้มีความหมายตรงกับข้อใด อ่ะ เราขึ้นไปดูกันที่บทร้อยกองเจอแล้วคำว่านิยม นิยมอยู่ในวรรคที่มีวรรคเต็มว่านิยมของไทย อ่ะ เราไปดูตัวเลือกที่หนึ่งกันค่ะ นิยมหมายถึงชื่นใจใช่ไหมคะ อ่า ลองพิจารณาข้อต่อไปดูนะคะ ตัวเลือกที่สอง ชื่นมื่น ชื่นมื่น ตัวเลือกที่สาม ชอบใจ ชอบใจ ตัวเลือกที่สี่ พอจะ ชอบพอ ชอบพอ อ่า พิจารณาตัวเลือกทั้งสี่ตัวเลือก ตัวเลือกที่หนึ่ง ชื่นใจ ตัวเลือกที่สอง ชื่นมื่น ตัวเลือกที่สาม ชอบใจ ตัวเลือกที่สี่ ชอบพอ อ่า เด็กๆลองเลือกดูนะคะ เลือกคำตอบได้เพียงหนึ่งข้อ หนึ่งข้อนะคะ และคะแนนในการสอบจริงคือ หนึ่งข้อจะมีสามคะแนนสำหรับข้อที่เป็นตัวเลือกนะคะ เอาเลือกแล้วนะคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ อ่า เรามาดูความหมายของแต่ละตัวเลือก ชื่นใจ ความหมาย มีความสุข มีความพอใจ เป็นความรู้สึกใช่ไหมคะ กริยาใช่ไหม ชื่นมื่น ความหมาย ชื่นบาน เบิกบาน ก็เป็นกริยาอีก ตัวเลือกที่สาม ชอบใจ ชอบใจ ความหมายคือถูกใจ พอใจ พึงใจ ยินดี อ่า เห็นไหมคะ ความหมาย ต่อไป ชอบพอ ชอบพอ ความหมายคือรักใคร่ หรือถูกอัธยาศัยกัน อ่า ตัวเลือกที่สอดคล้องกับบทร้อยกรองนี้คือตัวเลือกที่สาม ชอบใจนะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ติวกันไปครบสองข้อแล้ว เด็กๆดูให้เข้าใจแล้วก็เขียนข้อสอบเหล่านี้ลงไป พร้อมทั้งเลือกตัวเลือกตามที่คุณครูเฉลยไปนะคะ สำหรับวันนี้การติว NT ก็จบลงแล้ว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในข้อถัดไป และจะมีคณะคุณครูของชั้นป .สาม สลับกันมาติวนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย